วิธีรักษาภาวะต่อมหมวกไตล้า ให้ร่างกายไม่ต้องง่วงนอนตอนบ่าย และลดความอยากของหวานลงได้ค่ะ ขี้เกียจลุกจากที่นอนตอนเช้า เพลียตลอดวัน ตกบ่ายอยากจะงีบหลับเสียให้ได้ แถมยังติดของหวานชนิดห้ามขาด หลายคนกำลังเจอปัญหาเหล่านี้ และคิดว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แต่นี่คือสัญญาณเตือนจากร่างกายที่กำลังฟ้องว่าต่อมหมวกไตของคุณกำลังอ่อนแอค่ะ ต่อมหมวกไตมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนสำคัญอย่างน้อย2ชนิดแก่ร่างกาย ได้แก่ ฮอร์โมนคอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนความเครียดตัวหลักของร่างกาย มักผลิตขึ้นเป็นปริมาณมากในตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวพร้อมทำกิจกรรมต่างๆ และฮอร์โมน DHEA เป็นฮอร์โมนเพศชนิดหนึ่ง ที่เป็นฮอร์โมนตั้งต้นของทั้งฮอร์โมนเพศหญิงและเพศชาย ช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมัน กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายรู้สึกกระฉับกระเฉง ชะลอริ้วรอยก่อนวัย กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ และเป็นฮอร์โมนต้านเครียด ที่ช่วยต้านฤทธิ์ของคอร์ติซอล เมื่อร่างกายอยู่ในภาวะเครียดค่ะ ภาวะต่อมหมวกไตล้า เป็นอาการผิดปกติของร่างกาย ที่มีความเครียดเรื้อรังเป็นตัวกระตุ้น จนทำให้ร่างกายต้องผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา เพื่อจัดการความเครียด ส่งผลให้ร่างกายเสื่อมและแก่เร็ว วิธีรักษาภาวะต่อมหมวกไตล้าด้วยตัวเอง การรักษาภาวะต่อมหมวกไตล้าทำได้โดยปรับฮอร์โมนต่างๆ ให้กลับสู่ภาวะสมดุลด้วยวิธีดังนี้ค่ะ 1. หาวิธีพักสมอง การจะห้ามไม่ให้เครียดคงยากเกินไป สิ่งที่ทำได้คือพยายามเครียดให้น้อยที่สุดค่ะ 2. นอนหลับอย่างมีคุณภาพ ควรเข้านอนก่อน 5 ทุ่ม เพื่อให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายอยู่ในปริมาณเหมาะสม และนอนหลับให้เพียงพอ 3. นอนราบระหว่างวัน หากรู้สึกเพลีย ควรหาพื้นที่สำหรับนอนราบ เพื่อพักผ่อนสักครู่ อย่าฝืนทำงานหรือเรียนทั้งๆที่อ่อนล้า 4. กินให้ดี กินให้ถูกวิธี ควรกินอาหารเช้าทุกวัน และกินก่อน 10 โมง เพราะคอร์ติซอลจะทำงานดีขึ้น เมื่อมีน้ำตาลในเลือดเพียงพอค่ะ ซึ่งหลังจาก 10 โมงเช้าไปแล้ว ระดับคอร์ติซอลจะลดลง แต่ความโชคดีของภาวะต่อมหมวกไตล้าก็คือ เป็นภาวะที่สามารถดีขึ้นได้กว่า 90% ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองค่ะ โดยหัวใจหลักคือไม่เครียด อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังจนคุกคามความสุข และบั่นทอนสุขภาพค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาอาการเครียดจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย มีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญในการปรับสมดุลสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมน ผ่อนคลายความเครียด ช่วยให้ทนต่อความกดดันได้ดี ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399